อาจารย์ในร้านคุกกี้ เขียนโดยนิ้วกลม บทที่1ทุกคน ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ทุกสถานที่ โลกนี้ไม่มีปัญหาและศัตรู มีแต่ครูกับบทเรียน10 นิ้วกลมๆประนมกราบสวัสดีแนบเสื้อเกราะของขุนพลทุกท่าน ไม่ว่าท่านผู้อ่านจะเป็นทหารหาญหรือไม่ ถึงอย่างไรผมก็ขออนุญาตคิดเหมาให้ท่านเสร็จสรรพไปเลยแล้วกันครับว่าเราต่างก็เป็นขุนพลด้วยกันทั้งนั้น เป็นขุนพลที่ต้องออกรบกับปัญหาต่างๆที่เรียงแถวด่าหน้ากันเข้ามาหาเราในแต่ละวัน สนามชีวิตแห่งนี้ดูเหมือนจะมีปัญหาและอุปสรรคมากมายให้ขุนพลหญิงชายทั้งหลายต้องยกดาบขึ้นฟาดฟันเวียงทวนเข้าจิ้มพุงทะลวงสะดือแทงลำไส้ หรือหากใครที่ชอบแก้ปัญหาจากระยะไกลก็อาจเลือกยิงธนูเข้าใส่เพื่อกำจัดมันให้พ้นทางก็ตามแต่วิธีที่ถนัดของแต่ละคน ต่างคนต่างวิธีรบราทว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือไม่มีสนามชีวิตของใครที่ไร้ปัญหา เคยมีบางคนพ่นคำพูดใส่รูหูขนอุยของผมว่า ชีวิตคือความทุกข์ บ้างก็ว่าคนเราเกิดมาเพื่อเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรค ทันทีที่ผมได้ยินประโยคเหล่านี้ผมก็รีบหยิบฝาจุกขวดน้ำปลาขึ้นมายัดรูจมูก อยากจะหยุดลมหายใจตัวเองเสียเดี๋ยวนั้นเพราะฟังแล้วไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปทำไม อยู่ไปก็ทุกข์ต้องเจอแต่ปัญหา แต่หลังจากลั้นลมหายใจไว้ได้ไม่นานผมก็นึกอะไรหนึ่งอย่างขึ้นมาได้ จึงเบ่งลมหายใจแรงๆดันฝาจุกพลาสติกให้หลุดออกจากรูจมูกแล้วรีบสูดออกซิเจนกลับขึ้นไปเลี้ยงสมอง เพราะสิ่งที่ได้ตรึกตรองขึ้นมานั้นทำให้ผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ผมนึกขึ้นมาได้ว่าแท้จริงแล้วชีวิตไม่ใช่ความทุกข์ แต่มันคือความสนุกต่างหาก สนุกที่จะได้เรียนรู้จากปัญหาทั้งหลาย เรียนรู้ให้เข้าใจเพื่อจะได้ทุกข์น้อยลง สิ่งที่เรายังไม่เข้าใจหาคำอธิบายไม่ได้หรือตั้งรับไม่ทันมักทำให้เราเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะไม่รู้ ศัตรูที่เราไม่รู้ชื่อเสียงเรียงนามไม่เคยประดาบฟาดกระบี่ด้วยนั้นยากนักที่จะเอาชนะเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาไม้ไหน ปัญหาที่เราไม่เคยพบไม่เคยผ่านก็ไม่ต่างกัน อย่างที่คุณลุงซุนวูผู้ชำนาญการรบเคยขยับเครายาวๆกล่าวไว้ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง หากรู้แต่เราไม่รู้เขา รบร้อยก็แพ้ร้อย โลกนี้มีศัตรูมากมายที่เรายังไม่ได้ทำความรู้จัก หากต้องรบกับพวกมันเหล่านี้ก็มีโอกาสพ่ายแพ้สูง ซึ่งถ้าคิดว่ารบแพ้แล้วเป็นทุกข์ ชีวิตก็คงจะดูน่าหดหู่ แต่ถ้าลองเปลี่ยนชื่อเรียกของศัตรูให้ดูน่าเข้าใกล้ น่าคบหา น่าทำความรู้จัก เราก็อาจจะรักปัญหาเหล่านั้นมากขึ้น เมื่อลองคิดใคร่ครวญดู ศัตรูก็คือครูดีๆนี่เอง ปัญหาและเรื่องร้ายต่างๆที่ผ่านเข้ามา เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจ เพื่อที่จะได้ตั้งโล่รอรับคมดาบของมันได้ทันท่วงทีในครั้งหน้า เมื่อเคยเจอแล้วก็รู้ทางหนีทีไล่ เจอกันอีกทีปัญหาแบบเดิมนี้ก็ทำอะไรเราได้น้อยลง ระหว่างที่รบราเราก็เรียนรู้ไปด้วยเสมอ ยิ่งเจอปัญหาบ่อยก็ยิ่งเก่งกล้า เหมือนศิษย์ที่ผ่านอาจารย์มาหลายสำนัก รับเพลงดาบได้หลายกระบวนท่า เมื่อคิดได้ดังนี้จึงดูเหมือนว่าชีวิตจะไม่มีปัญหา ไม่มีศัตรู มีแต่ครูและบทเรียนที่รอให้เราเรียนรู้และทำความเข้าใจ แต่ครูก็ไม่ได้แฝงกายมาในรูปแบบของศัตรูหรือปัญหาเสมอไป ก่อนหน้านี้ผมเคยคิดว่าครูไม่อยู่เฉพาะในโรงเรียนเท่านั้น แต่ยิ่งเติบใหญ่ผมก็ยิ่งพบกับครูบาอาจารย์นอกห้องเรียนมากขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งก็
Sample complete. Ready to continue?